สวัสดีค่ะ Hi Hello everyone วันนี้เจอกับนาริน Channel นะคะ ชีวิตจริงในต่างแดนนะคะ เวลาเราไปทำงาน อยู่เมืองนอกห่อข้าวยังไงไปทำงานที่แบบว่าฝรั่งเขาทำกันนะคะ วัฒนธรรมที่เยอรมนีนะคะ ก็นรินก็ กินเผ็ดมา <laughs> นรินก็จะมาทำวิธีการห่อข้าวที่ประเทศเยอรมันว่าการห่อข้าวที่ประเทศเยอรมันเนี่ย <coughs> มันห่อยังไง ซึ่งแบบว่าง่ายมากค่ะ ง่ายมากทีเดียว มันเป็นอะไรที่แบบว่าไม่ยุ่งยากเลยนะคะ การทำอาหารหรือว่าห่อข้าวที่ประเทศเยอรมันเวลาทำงานนะคะ เป็นชีวิตจริงที่เราทำทุกวันเวลาก่อนไปทำงานเราจะได้อะไรไปกินที่ทำงาน สิพาพ่อแม่พี่น้องมาเบิงการห่อข้าวในชีวิตของคนที่เขาใช้ชีวิตในต่างแดนว่าเขาห่อข้าวไปเฮ็ดงานเนี่ยห่อแบบไหนว่ามันสิอิ่มบ่อิ่มมาดูค่ะ ค่ะก็จะมีขนมปังนะคะขนมปังนะคะ Brot zum Mitnehmen zum Arbeiten นะคะ นี่นะคะขนมปัง การใช้ชีวิตอยู่ที่ประเทศเยอรมันก็นะคะ แล้วก็จะมีมาการีน่านะคะ แล้วก็เนยเทียมนะคะ แล้วก็จะเดี๋ยวนะคะ เห็นไหมคะแบบนึงนะคะ <coughs> เนี่ยแหละค่ะ เพื่อความชุ่มชื่น saftig und lecker นะคะ ก็ความอร่อยเนี่ยแหละค่ะ ก็จะพาเป็นแผ่นๆไปนะคะเนี่ยนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ก็ง่ายมากนะคะ ชีวิตอยู่ที่เมืองนอก เนี่ยแหละค่ะ การห่อข้าว เราก็จะมีเนี่ยแหละค่ะ เอาลงไปเลย ก็จะเป็น Kochschinken นะคะ เนี่ยแหละค่ะ เอาลงไปเลยค่ะ สองชิ้น หมดพอดีค่ะ แล้วก็เราก็จะเอากบกันนะคะ คือง่ายมากค่ะเพื่อนๆ เสร็จแล้วแผ่นหนึ่ง เราก็จะมาทำอีกแผ่นหนึ่งนะคะ ก็อันนี้ก็จะเป็น Kochschinken กับหอม อันนี้ก็จะเป็น Kochschinken เอ่ออะไรนะ เป็น Puten นะคะเนี่ยนะคะ จะพาเพื่อนๆมาห่อข้าวค่ะ นี่ละชีวิตจริงข่อยพ่อแม่พี่น้อง ผู้ใดอยากรู้ว่าข่อยได้อีหยัง อัน ข่อยได้อันแนวกินอีหยังไปเฮ็ดงานนี่แหละ มีคนบอกนลินนะคะ ท่านอาวุโสคนหนึ่งนะคะ ที่นลิน นับถือแล้วก็เคารพเขามากนะคะ ผู้ใหญ่ท่านนี้แบบว่าใจดีมาก เขาบอกว่าถ้า คนไทยอยู่ต่างแดนกินแบบนี้ซุมื้อได้คือสิพากันรวยเนาะนลินก็มาคิดดูอุ้ยแมนแมนแมน <laughs> มันจริงนะคะ มันจริงมากๆเลยค่ะทำไมคนเยอรมันเขาถึงเป็นประเทศที่เจริญรุ่งเรืองก็เพราะอย่างนี้ล่ะค่ะเพื่อนๆเนี่ยกินได้บอประเทศไทยเขากินได้บอนะคะ แค่นี้เองค่ะนลินทำแค่สองแผ่นนี่ก็อิ่มแล้วนะคะเพื่อนๆ คนไทยบ้านเราจะไม่อิ่มนะคะ ต้องมีข้าวมีอะไรเยอะแยะ แต่ว่าที่ประเทศเยอรมันแค่สองแผ่นเนี้ยอิ่มนะคะ เราก็จะมาห่อกันค่ะ นี่แหละค่ะแนวกินห่อไปเฮ็ดงาน จบแล้วนะคะเพื่อนๆ เนี่ยแหละค่ะ ง่ายไหมคะเพื่อนๆ ก็จะมีแบบว่าอาจจะมีขนมกรุบกริบหรือว่าผลไม้ค่ะไทยมีหรือว่าแอปเปิลก็จะหนึ่งลูกสองลูกก็แล้วแต่นะคะ นี่แหละค่ะ basic basic นะคะนะคะนลินไปแล้ววันนี้ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมรักทุกคนนะคะ จุ๊บๆไปแล้ว